พระธาตุนารายณ์เจงเวงหรือปราสาทนารายณ์เจงเวง อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร ถือเป็นปราสาทในยุคขอมที่มีศิลปะโดดเด่นอีกแห่งหนึ่ง เป็นปราสาทขอมที่อยู่เหนือสุดของประเทศไทย นักโบราณคดีได้ให้ข้อสันนิษฐานว่า สร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด นายดุสิต ทุมากรนักโบราณคดี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักศิลปากรที่ สิบเอ็ด สงขลา ได้ออกมาให้ข้อสันนิษฐานใหม่ว่า จากหลักฐานที่พบเช่นผังเมืองโบราณสกลนคร และรูปสลักหินทรายพระศิวนาฏราช ทับหลังนารายณ์บรรทมสินที่พบในปราสาทนารายณ์เจงเวงแห่งนี้ มีอายุมากกว่าศิลปะที่พบในปราสาทพนมรุ้งจังหวัดบุรีรัมย์ ปราสาทพิมายจังหวัดนครราชสีมา และปราสาทศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ ซึ่งสันนิษฐานว่าเมืองโบราณสกลนครแห่งนี้ อาจคือเมืองมหินธรปุระ อาณาจักรที่มีชื่ออยู่ในจารึกพนมรุ้งเจ็ดที่สาบสูญไปในอดีต นี่ถือเป็นข้อสันนิษฐานที่สอดคล้องกับการค้นพบโบราณสถานและโบราณวัตถุจำนวนมาก ที่พบในพื้นที่จังหวัดสกลนครแห่งนี้ครับ ภาพถ่ายที่เก่าที่สุดของปราสาทนารายณ์เจงเวง คือภาพถ่ายเมื่อครั้งที่สมเด็จพระยาดำรงราชานุภาพ เสด็จตรวจหัวเมืองอีสานเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ครับ ปราสาทนารายณ์เจงเวงมีการบูรณะครั้งใหญ่ที่สุด ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ด้วยวิธีการอนันติโลซิสเป็นการปรับปรุงโครงสร้างให้แข็งแรง และประกอบหินทีละก้อนให้อยู่ในตำแหน่งเดิม หากแต่ว่าปราสาทนารายณ์เจงเวงในปัจจุบัน องค์ปราสาทมีภาพสลักที่ไม่สมบูรณ์ ใกล้กับองค์ปราสาท พบกองหินที่สลักเป็นภาพเรื่องราวในวรรณคดี ที่เชื่อว่าหินเหล่านี้เคยเป็นส่วนหนึ่งขององค์ปราสาท และพบกระจายอยู่ในพื้นที่โดยรอบโบราณสถานแห่งนี้จำนวนมาก จากหลักฐานดังกล่าวแน่นอนว่าการบูรณะในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ไม่ได้นำก้อนหินและรูปสลักเหล่านี้ขึ้นไปประกอบในตัวปราสาทอย่างสมบูรณ์ครับ ถือเป็นข่าวดีครับ ชมรมอารยธรรมสกลนครและภาคประชาชนได้ร่วมกันผลักดัน ซึ่งสสอภิชาติ ตีรัศวัสดิชัย สสสกลนครเขตหนึ่งพรรคเพื่อไทย ได้ประสานไปยังกรมศิลปากรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ขอให้มีการบูรณะปราสาทนารายณ์เจงเวงอีกครั้ง เพื่อนำหินทรายจำนวนมากเหล่านี้ ขึ้นไปประกอบเข้ากับตัวปราสาทให้มีความสมบูรณ์ใกล้เคียงกับปราสาทองค์เดิม เมื่อเกือบ หนึ่งพัน ปีที่ผ่านมาครับ เพื่อเป็นการรักษาสมบัติชาติ ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ทางโบราณคดีที่สำคัญของประเทศต่อไป หากเมื่อการบูรณะเสร็จสิ้น เชื่อว่าปราสาทนารายณ์เจงเวงจะเป็นปราสาทที่งดงามอีกแห่งหนึ่ง เป็นความภาคภูมิใจของคนไทย ติดตามไปพร้อมกันในโอกาสต่อไปครับ